สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้น ปวช สอง ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราเดินทางมาถึงหน่วยที่ สิบสาม แล้วนะครับ หน่วยที่ สิบสาม นั้นชื่อเรื่องอะไร มีกี่หน่วยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะได้อธิบายให้ฟังนะครับผม ทีนี้นะครับ ก่อนที่อาจารย์จะขึ้นหน่วยที่ สิบสาม วันนี้นะครับ อาจารย์ขอเท้าความกลับไปงานเก่าอาจารย์ก่อนนะครับ งานเก่าอาจารย์นะครับ ใครที่ยังไม่ทำนะครับ ให้นักเรียนไปทำตั้งแต่หน่วยที่หนึ่ง จนถึงหน่วยที่ สิบสอง แล้วก็อันไหนที่มันเป็นงานจดนะครับ หรืองานสรุปให้นักเรียนสรุปแล้วก็ถ่ายรูปส่งใน Google Classroom ให้อาจารย์หน่อยนะครับ ส่วนหน่วยงานไหนมันเป็นแบบทดสอบ ก็ให้นักเรียนแค่ กดเข้าไปทำแล้วก็กดส่งมาที่อาจารย์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนไม่ส่งงานอาจารย์ไม่มีเกรดให้นักเรียนนะครับ การส่งงานส่งได้ภายในสิ้นเดือนนี้เท่านั้น ถ้าคุณไม่ส่ง คุณก็เตรียมตัวที่จะลงเรียนใหม่นะครับ เพราะว่า เรียนออนไลน์เป็นอะไรที่สบายที่สุดแล้ว ซึ่งนักเรียนก็ไม่ให้ความร่วมมือเลย อาจารย์รองานนักเรียนทุกวันนักเรียนก็ไม่ส่ง อาจารย์ก็ขอขอบใจคนที่ส่งงานนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เคลียร์งานให้อาจารย์กรุณาเคลียร์งานด้วยนะครับผม ทีนี้เราจะเข้ามาสู่เรื่องของเรานะครับ ในวันนี้หน่วยที่ สิบสาม นะครับ หน่วยที่ สิบสาม นั้นเขาจะพูดถึงเรื่องอะไรเรามาดูนะครับ หน่วยที่ สิบสาม ก็คือจะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงแบบซันนะครับ ซึ่งหน่วยที่ สิบสาม นี้มันแบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ หัวข้อนะครับ มีหัวข้อที่หนึ่งนะครับผม หัวข้อที่หนึ่งก็จะเป็น สิบสามจุดหนึ่ง นะครับ คุณลักษณะของมอเตอร์ไฟฟ้าแบบซันนะครับ สิบสามจุดสอง ก็จะเป็นวงจรสมมูลของมอเตอร์ไฟฟ้าแบบซันนะครับ สิบสามจุดสาม ก็จะเป็นการสูญเสียของมอเตอร์ไฟฟ้าแบบซันนะครับ สิบสามจุดสี่ ก็จะเป็นประสิทธิภาพของมอเตอร์ไฟฟ้าแบบซันนะครับ นี่คือสิบหน่วยที่ สิบสาม ที่เราจะพูดกันในในงานวันพรุ่งนี้นะครับ งานวันพรุ่งนี้จะออนจะออนไลน์ สิบสาม บ่าย บ่ายโมงตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมนะครับผม ให้นักเรียนเข้าไปรายงานตัวใต้คลิปนะครับ แล้วก็ดูคลิปให้จบนะครับผมว่าอาจารย์สั่งให้นักเรียนทำอะไรบ้างนะครับผม ทีนี้นะครับใน ในหน้าต่อไปนะครับผม ก็จะเป็น ชื่อหน่วยงานนะครับ ก็จะเป็นหน่วยที่ สิบสาม นะครับ มอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงแบบซันนะครับ หน้าต่อไปนะครับผม หน้าต่อไปก็จะเป็นหัวข้อ สิบสามจุดหนึ่ง นะครับ สิบสามจุดหนึ่ง เขาก็จะพูดถึงนะครับ คุณลักษณะนะครับของมอเตอร์นะครับ คุณลักษณะของมอเตอร์ไฟฟ้าแบบซันนะครับ เป็นยังไงอ่ามาดูนะครับ อันนี้คือคุณลักษณะของมอเตอร์ไฟฟ้าแบบซันนะครับผม คุณลักษณะนั้นมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงแบบซันนี้ มีขดลวดสนามแม่เหล็ก แบบซันนะครับ มาต่อขนานกับอาร์เมเจอร์นะครับ จากนั้นจึงนำมาต่อเข้ากับแหล่งจ่าย ที่จ่ายให้ วี หนึ่ง ดังรูปนะครับ สิบสามจุดหนึ่ง นะครับ ดังนั้นจึงทำให้จำนวนของเส้นแรงแม่เหล็กนะครับ มีค่าคงที่และไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกระแสไฟฟ้าที่อาร์เมเจอร์นะครับผม แต่ ขึ้นอยู่กับกระแสไฟฟ้าที่ขดลวดสนามแม่เหล็ก อันนี้ใน สิบสามจุดหนึ่ง นะครับ เขาจะพูดถึง คุณลักษณะของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ คุณลักษณะก็จะเป็นดังรูปตัวนี้ก็ให้นักเรียนวาดรูปพร้อมกับจดลงสมุดนักเรียนพร้อมกับ เขียนคุณลักษณะของเขาในหน้านี้ เพราะฉะนั้นสรุปหมดเลยในสมุด ต้องเอางานลงสมุดนะครับผม ในหน้าต่อไปนะครับ หน้าต่อไปนะครับผมก็คือจะเป็น สิบสามจุดสอง นะครับ สิบสามจุดสอง นั้นคือวงจรสมมูลของมอเตอร์ไฟฟ้าแบบซันนะครับ วงจรสมมูลของมอเตอร์ไฟฟ้าแบบซันเป็นยังไงนะครับ วงจรสมมูลของมอเตอร์ไฟฟ้าแบบซันก็จะเป็นดังวงจรที่อาจารย์เคยเขียนให้นักเรียนดูนะครับ จากไดอะแกรมนะครับ การต่อ จากรูปที่ สิบสามจุดหนึ่ง เขียนเป็นวงจรสมมูลทางไฟฟ้าโดย ภายโดยภายในขดลวดอาร์เมเจอร์นะครับ เทียบเท่า ว่ามีแรงดันไฟว่ามีแรงดันไฟฟ้าต้านกับค่าความต้านทานที่อาร์เมเจอร์ต่ออนุกรมกันนะครับ ส่วนที่ขดลวดสนามแม่เหล็กแบบซันเทียบเท่าว่ามีค่า ความต้านทานจากขดลวดสนามแม่เหล็กนะครับ ต่อขนานกับอาร์เมเจอร์นะครับ นี่คือรูปวงจรสมมูลนะครับใน สิบสามจุดสอง นะครับ ในหน้าต่อไปนะครับผม ในหัวข้อที่ สิบสามจุดสาม นะครับ สิบสามจุดสาม นั้นจะเป็นการสูญเสียนะครับ การสูญเสีย การสูญเสีย ในมอเตอร์ไฟฟ้าแบบซันสูญเสียยังไงอ่ามาดูนะครับ อันนี้ก็คือมันจะเป็นจาก สิบสามจุดสอง มาแล้วก็มา สิบสามจุดสาม มันก็จะเป็น สมการที่จะให้เราเขียนนะครับ ก็คือจะเป็นนะครับให้นักเรียนจดลงสมุดด้วยนะครับ เขาจะบอกว่าจากวงจรสมมูลรูปที่ สิบสามจุดสี่ จะ ได้สมการว่านะครับ วี หนึ่ง เท่ากับ V วี บี บวก ไอ เอ คูณ อาร์ เอ บวก บวก V V A R นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น ถ้าไม่คิดแรงดันไฟฟ้าลดลง เนื่องจาก Armature Reaction จะได้นะครับ จะได้สมการตัวนี้นะครับ วี หนึ่ง เท่ากับ อี บี บวก ไอ บี คูณ อาร์ เอ นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น กระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านขดลวดสนามแม่เหล็กแบบซัน ได้จากสมการนะครับ ได้จากสมการก็จะเป็น ไอ เอฟ นะครับ เท่ากับ วี ที หารด้วย อาร์ เอฟ นะครับ ส่วน ส่วนกระแสไฟฟ้าที่มอเตอร์นะครับ ก็จะได้เป็น ไอ ที เท่ากับ ไอ เอฟ บวก ไอ เอ นะครับ วี ที คืออะไร วี อาร์ เอ คืออะไร อี บี คืออะไร ไอ ที คืออะไร ไอ เอ คืออะไร ไอ เอฟ คืออะไร อาร์ เอ คืออะไร อันนี้ให้นักเรียนไปดูเองนะครับ ผมในหนังสือของนักเรียน เพราะนักเรียนหลายคนมาเอาหนังสือกลับบ้านไปแล้วนะครับ ทีนี้ก็จะเป็นรูปมอเตอร์นะครับ รูปมอเตอร์ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นนะครับ สิบสามจุดสาม นะครับ ก็คือการสูญเสียนะครับ การสูญเสียในมอเตอร์ไฟฟ้าแบบซัน อันนี้ก็จะเป็นให้นักเรียน จดตรงนี้แล้วก็วาดรูปมอเตอร์ แล้วก็เขียนโครงสร้างของมอเตอร์ แต่ละชนิดลงสมุดของนักเรียนนะครับ ต่อไปซึ่งเราจะพูดถึงหัวข้อสุดท้ายนะครับ หัวข้อสุดท้ายก็จะเป็นนะครับ ประสิทธิภาพของมอเตอร์ไฟฟ้าแบบซันนะครับ ประสิทธิภาพของมอเตอร์ไฟฟ้าแบบซันนั้นเป็นยังไงอ่ะมาดูนะครับ ประสิทธิภาพนั้นก็คือสูตรการหานั่นเอง สูตรการหาส่วนวิธีทำการหาอาจารย์จะให้มา ทำในอาจารย์จะทบทวนให้ในเวลาเขาเปิดเรียนนะครับ วันไหนที่เปิดเรียนวันนั้นอาจารย์จะทบทวนเรื่องการคำนวณประสิทธิภาพของมอเตอร์ไฟฟ้าแบบซันให้นะครับ อันนี้ให้นักเรียนรู้ไว้ก่อนว่าประสิทธิภาพมันคืออะไรนะครับคำว่าประสิทธิภาพก็คือกำลัง input ที่จ่ายเข้ามาเพื่อขับมอเตอร์เป็นกำลังไฟฟ้าและได้มีกำลังบางส่วนที่เกิด สูญเสียไปโดยโดยกำลังที่เหลือเป็นกำลังกลทาง output หรือกำลังกลที่เพลานะครับ ถ้ากำหนดให้อัตราส่วนระหว่างกำลังที่ output กับกำลังไฟฟ้า input ก็คือประสิทธิภาพของมอเตอร์นั่นเองนะครับ ก็คือประสิทธิภาพเท่ากับกำลังไฟฟ้ากำลัง output หารด้วยกำลัง input คูณด้วย หนึ่งร้อย นะครับ เท่ากับกำลัง output หารด้วยกำลัง output บวกด้วยกำลังไฟฟ้าสูญ สูญเสียทั้งหมดแล้วก็มาเอาเอามาคูณ หนึ่งร้อย นะครับ จากนั้นก็จะเป็น N นะครับ เท่ากับ P out หาร P in คูณ หนึ่งร้อย ก็จะเป็น P out หาร P P out บวก P in คูณ หนึ่งร้อย ดังสูตรนะครับ ส่วนวิธีทำ ส่วนโจทย์อาจารย์ยังไม่ให้แบบฝึกหัด อาจารย์แค่ให้นักเรียน จด ที่อาจารย์สไลด์ลง PowerPoint ให้นักเรียนหรือสรุปลงสมุดนักเรียนแค่อัพงานถ่ายส่งใน Google Classroom ให้อาจารย์เพราะฉะนั้นงานวันนี้มีแค่นี้ให้นักเรียนจดลงสมุดพร้อมกับวาดรูปพอเสร็จแล้วให้นักเรียนถ่ายรูปแล้วอัพงานเข้าใน Google Classroom ส่งให้อาจารย์นี่คือเป็นงานจดในหน่วยที่ในหน่วยที่สิบสาม อย่าลืมนะครับงานหน่วยที่สิบสามก็จะมีงานหนึ่งอย่างแล้วก็จะมีแบบทดสอบอีกสิบข้อแบบทดสอบ ก็ให้นักเรียน เข้าไปทำแล้วก็กดส่งมาหาอาจารย์เลยอาจารย์จะอันนี้ก็คือมันง่ายแค่มีช้อยสี่ช้อยให้เราเลือกเลือกข้อที่ถูกที่สุดเพียงหนึ่งข้อ หนึ่งอีเมลสามารถทำได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นจะไปแก้อะไรไม่ได้นะครับ คะแนนส่งมาผมก็จะส่งงานงานส่งมาผมก็จะส่งคะแนนกลับไปให้นักเรียนซึ่งคะแนนอยู่คะแนนจะอยู่กับผมทั้งหมดหนึ่งร้อยคะแนนถ้านักเรียนทำถึงห้าสิบนั่นก็คือเกรดหนึ่งคือการส่งงานถ้าคุณไม่ส่งงานสักงานเลยผมก็จะให้คุณติดก่อนนะครับเพื่อที่จะไปรอแก้ในวันซัมเมอร์นะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้คุณติดรายวิชาของผมลำพังรายวิชาอื่นก็เยอะอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นพยายามส่งงานให้ผมหน่อยนะครับ ส่วนหลังจากที่นักเรียนดูคลิปเสร็จแล้วก็เหมือนเดิม ทำงานถ่ายงานส่งอัพเฟซอัพใน Google Classroom ส่งอาจารย์แล้วก็เข้าไปทำแบบทดสอบสำหรับงานหน่วยที่ศึกษามอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงแบบซันก็จะจบการรายงานเพียงเท่านี้ นักเรียนมีปัญหาอะไรไม่เข้าใจตรงไหนให้นักเรียน ทักมาถามอาจารย์เป็นการส่วนตัวสำหรับอาจารย์ก็ไม่มีอะไรแล้วขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายแหล่โรคในประเทศไทยยิ่งเยอะ ก็ขอให้นักเรียนสู้ๆกับรายวิชาทุกรายวิชานะครับสวัสดีครับ